สมาร์ทโฟนเรือธงเปิดตัวช่วงไหนต้องวางแผนซื้อยังไงจะได้ไม่ต้องพูดคำว่ารู้งี้ไม่น่ารีบซื้อเลยคลิปนี้ผมมีคำตอบครับ เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้กันบ้างไหมครับซื้อสมาร์ทโฟนหรือว่ามือถือรุ่นหนึ่งมาสักแป๊บหนึ่งรุ่นใหม่ออกแล้วจากนั้นก็จะเจอกับประโยคที่ว่ารู้งี้ไม่น่ารีบซื้อเลยหรือไม่ก็ซื้อรุ่นนี้มาไม่นานรุ่นใหม่ก็ออกอีกแล้วคลิปนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าสมาร์ทโฟนเรือธงแต่ละแบรนด์เนี่ยเขาเปิดตัวช่วงไหนกันบ้างนะครับจะได้ plan การซื้อถูกนะว่าตอนนี้ควรซื้อเลยหรือเปล่าหรือว่าควรรอรุ่นใหม่ดีนะครับไปเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยเดี๋ยวผมจะไล่ไปตามเดือนกันแล้วกันนะครับก็มี12เดือนเนาะผมจะเริ่มตั้งแต่มกราจนถึงธันวาแต่เดี๋ยวผมขอบอกก่อนนะว่าผมเนี่ยจะ นับที่เป็นการเปิดตัวแบบ global เท่านั้นนะครับเพราะว่ามีหลายแบรนด์เนี่ยตัวอย่างเช่นแบรนด์จากจีนนะครับเขาจะมีการเปิดตัว2เวอร์ชันเนาะก็จะมีเวอร์ชันที่วางขายในประเทศกับอีกเวอร์ชันหนึ่งที่วางขายในต่างประเทศทั่วโลกนะครับก็จะเรียกว่าเวอร์ชัน global นะครับในคลิปนี้เดี๋ยวผมขอย้ำเลยนะว่าจะนับเป็นการเปิดตัวเวอร์ชัน global นะครับไปเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยเดือนมกรานะครับมกราเนี่ยก็จะเป็น Samsung นะครับจะเป็น Samsung Galaxy S นี่แบบนี้เลยพวก S 24 25 ก็จะเปิดตัวช่วงมกรานะครับจริงๆเมื่อก่อนอ่ะจะเปิดตัวมกราจนถึงช่วงกุมภาเนาะแต่ว่าหลังๆมานี้นะครับ2ปีย้อนหลังเนี่ยจะเปิดตัวช่วงมกราตลอดเลยนะครับมาต่อไปอันนี้มันมีรุ่นเยอะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดปฏิทินแป๊บหนึ่งนะครับ ต่อไปเดือนกุมภานะครับก็จะมี Apple นะครับจะเป็น iPhone E Series เนาะ 16e นะครับก็เปิดตัวไปช่วงกุมภานะครับแล้วก็อีกแบรนด์หนึ่งจะเป็น Oppo นะครับจะเป็น Oppo Find N Series พวกมือถือจอพับของ Oppo นะครับก็จะเปิดตัวช่วงกุมภาเหมือนกันนะครับเดือนต่อไปมีนาจะเป็น Xiaomi นะครับ Xiaomi Number Series ต่างๆ Xiaomi 15 ก็เปิดตัวช่วงมีนานะครับ ต่อไปเมษากับพฤษภาเนี่ยตรงนี้ข้ามนะครับก็คือ ไม่มีการเปิดตัวสมาร์ทโฟนเรือธงอย่างนี้ก็แล้วกันเนาะ เมื่อกี้ Samsung นะครับ Samsung เนี่ยจะมีต้นปีก็คือพวกA Series นะครับก็จะเปิดตัวช่วงมีนาเมษาประมาณนี้เนาะแต่ว่าในปฏิทินนี้เนี่ยที่ผมมาเล่าให้เพื่อนๆฟังเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะเอาเป็นเรือธงของแบรนด์นั้นๆนะครับอย่างที่บอกไปเนาะ ต่อไปมิถุนาจะเป็น Xiaomi ครับ Xiaomi Mix Series จะเป็นมือถือจอพับของ Xiaomi แล้วต่อไปเนี่ยเดือน7นี้มีเยอะเลยนะครับเดือน7เนี่ยแน่นอนว่าก็จะมี Samsung นะครับ Galaxy Z Series พวกจอพับของ Samsung นะครับ Z Flip Z Fold พวกนี้ก็จะเปิดตัวช่วงเดือน7เนาะเมื่อก่อนเนี่ยก็จะเป็นเดือน7ถึงเดือน8นะครับแต่ว่า2ปีให้หลังมานี้ก็จะเปิดตัวช่วงเดือน7ตลอดเลยต่อไปก็จะเป็น Nothing นะครับ นี่เลยครับ Phone 1 2 3 เปิดตัวกรกฎามาตลอดเลยนะครับใครที่เป็นแฟนคลับ Nothing เนี่ย เดือนกรกฎาเนี่ยรอได้เลยนะครับต่อไปก็จะมี Huawei Pura นะครับอย่าง Pura 80 ที่เพิ่งเปิดตัวไปเนี่ยก็เปิดตัวไปช่วงเดือนกรกฎานะครับแล้วก็อีกหนึ่งตัวเลยคือ Vivo X4 Series นะครับ X4 5 ก็เปิดตัวกรกฎาคมเหมือนกันนะ ต่อไปนะครับจะเป็นเดือนสิงหาคม สิงหาเนี่ยที่จริงจะมี Google Pixel นะครับ แต่ว่า Pixel เนี่ยไม่วางขายในไทยอย่างเป็นทางการสักทีนะครับ แต่ว่าให้รู้ไว้แล้วกันเนาะว่าเปิดตัวช่วงเดือนสิงหานะครับ อย่าง Pixel 10 Series นะครับที่กำลังจะเปิดตัวก็เปิดตัววันที่ 20 สิงหานะครับที่ใกล้จะถึงนี้ละ ต่อไปนะครับจะเป็นกันยากันยานี้แน่นอนเลยครับ หลายคนรอคอย iPhone ใหม่เนาะเดือนกันยานะครับ Apple ก็จะเปิดตัว iPhone ที่เป็นรุ่นตัวท็อปนะครับ iPhone ธรรมดา Pro แล้วก็ Pro Max เดือนกันยานะครับ ก็เดือนหน้าก็จะมีการเปิดตัว iPhone 17 Series นะครับ ใครที่เป็น FC iPhone เนี่ยก็รอได้เลยนะครับ เดือนหน้าแล้ว ต่อไปก็จะเป็นตุลานะครับ จริงๆจะมีก้ำกึ่งระหว่างสิ้นเดือนกันยาจนถึงตุลา ก็จะมี Galaxy S FE ด้วยนะครับของ Samsung เช่น S 23 24 FE เนี่ยก็จะเปิดตัวประมาณช่วงนี้แหละ แล้วก็ S 25เนี่ยตามข่าวลือนะครับ ก็บอกว่ามาช่วงเดียวกันเหมือนกันประมาณเดือนตุลานะครับ ต่อไปพฤศจินี่ก็จะมีอยู่ 2 แบรนด์นะครับ ก็จะมี Vivo X Series เนาะ X 200เนี่ยก็เปิดตัวเวอร์ชัน global เดือนพฤศจิเหมือนกันนะครับ อีกแบรนด์หนึ่งก็จะเป็น Oppo นะครับ Oppo Find X อันนี้ก็ช่วงพฤศจิเหมือนกัน ใครที่เป็นแฟนคลับ 2 แบรนด์นี้ก็ประมาณช่วงท้ายปีนะ เดือนสุดท้ายครับธันวาก็จะเป็นหัวเว่ยนะครับ จะเป็นหัวเว่ยจอพับพวก Mate X6 อะไรพวกนี้ก็เปิดตัวเวอร์ชัน global ไปเดือนธันวานะครับ ผมก็ไล่ไปหมดทั้ง 12 เดือนแล้วนะครับ ทีนี้ถามว่ารู้ช่วงเปิดตัวไว้มันดียังไง คือหลายคนเนี่ยที่มีประโยคที่ว่ารู้งี้ไม่น่ารีบซื้อเลย หรือว่าเพิ่งซื้อรุ่นนี้มารุ่นใหม่ออกอีกแล้ว เป็นเพราะว่าไม่รู้ช่วงเปิดตัวนะครับ แต่ว่าหลายคนที่เขาใช้แบรนด์นั้นมานานๆเนี่ยเขาก็จะพอจับจุดได้แล้วว่า สมาร์ทโฟนรุ่นที่เราใช้อยู่เนี่ยจะเปิดตัวช่วงประมาณเดือนนี้ ซึ่งส่วนใหญ่นะครับหลายๆแบรนด์เนี่ยก็จะมีช่วงเปิดตัวที่เป็นเดือนประจำอยู่ แต่ว่าถ้าบางแบรนด์ที่ไม่ได้มีเดือนประจำเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะใกล้เคียงกันในไตรมาสนั้นนะครับ คือไม่ค่อยหนีกันมาก ถ้าเรารู้ไว้ก่อนว่าจะเปิดตัวช่วงไตรมาสไหนหรือว่าช่วงเดือนไหนเนี่ยมันก็จะมีประโยชน์กับเรานะครับในการที่จะ plan ซื้อมือถือรุ่นใหม่ ยกตัวอย่างนะครับ คือตอนนี้เนี่ยมือถือเก่าอาจจะไม่ค่อยไหวละแล้วอยากจะซื้อรุ่นใหม่ ก็ถ้ารู้ไว้ว่า รุ่นที่เราอยากได้แบรนด์ที่เราอยากได้จะเปิดตัวช่วงไหน ก็ให้เราสามารถ plan ได้นะครับว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่ามันเหลืออีกประมาณเดือนหรือว่า 2 เดือนเนี่ยรอรุ่นใหม่ดีกว่าไหมหรือว่าถ้ามันยังเหลืออีกไกลเลยอีก 5-6 เดือนเนี่ยก็ซื้อรุ่นปัจจุบันใช้ไปก่อน จากนั้นถ้ารุ่นใหม่มาก็ค่อยว่าอะไรแบบนี้ มาแล้วทีนี้หลายคนเนี่ยก็จะมีคำถามว่า ควรซื้อ รุ่นใหม่เลยไหมหรือว่าควรรอนะครับถ้าเกิดว่ารู้วันเปิดตัวแล้ว อันนี้เนี่ยมันแล้วแต่คนแล้วแต่ทุนทรัพย์ของแต่ละคนเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นความเห็นของผมเนี่ยถ้ามันเกิน 6 เดือนขึ้นไป ผมรู้สึกว่าซื้อรุ่นปัจจุบันใช้ไปก่อนเนี่ยมันก็ไม่ได้เสียหายไม่ได้ขาดทุนอะไรนะครับ แต่ว่าถ้ามันใกล้ๆละ เช่น 1-2 เดือน หรือว่าอาจจะมี 3 เดือนอะไรเงี้ย ถ้ารอได้ผมแนะนำว่าให้รอรุ่นใหม่ดีกว่านะครับ ยกตัวอย่างนะ ตอนนี้เดือนสิงหานะครับGalaxy S รุ่นปัจจุบันเนี่ยจะเป็น S 25 S 25 Plus แล้วก็ Ultra อะไรพวกนี้ อีกประมาณ 4 เดือนกว่าๆนะครับ ก็รุ่นใหม่จะเปิดตัว ถ้าเป็นผมเนี่ยผมรู้สึกว่า ยังรอได้อยู่ แต่ว่าถ้าใช้รุ่นเก่าอยู่มากๆแล้วมันไม่ไหวแล้ว ซื้อรุ่นปัจจุบันตอนนี้มันจะขาดทุนไหมอะไรผมก็มองว่า สุดท้ายแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับทุนทรัพย์อยู่ดี แต่ว่าโดยส่วนตัวผมอะ ถ้าเหลืออีกแค่ 4 เดือนเนี่ยผมจะรอนะครับ ก็คือรอไปรุ่นใหม่เนาะแต่ถ้าสำหรับถ้ามันใกล้ๆมากๆนะครับ ตัวอย่างเช่น iPhone อะไรพวกนี้ที่เดือนหน้าจะเปิดตัวแล้ว ผมแนะนำว่าให้รอรุ่นใหม่จะดีกว่านะครับ แต่ก็จะมีอีกแบบนึงเนาะที่รู้ปฏิทินเอาไว้ก็ดีกว่า ก็คือคนที่มักจะรอซื้อ รุ่นที่มันเป็น ที่เพิ่งตกรุ่นอ่ะก็คือสมมุติว่า S26 เปิดตัวหลายคนเนี่ยอาจจะรอซื้อ S25 ก็คือตัวท็อปรุ่นก่อนที่มันตกรุ่นไปแล้ว1รุ่นนะครับ อันนี้ก็จะมีประโยชน์กับคนเหล่านี้เนาะที่รอซื้อตัวท็อปที่มันตกรุ่นไปแล้ว1รุ่น ตรงนี้ก็จะสามารถ plan ได้นะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดกับช่วงเปิดตัวของสมาร์ทโฟน แบรนด์ดังนะครับที่นิยมใช้กันในไทยเนาะจริงๆแล้วเนี่ยในไทยยังมีอีกหลายแบรนด์เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก Honor เนาะแล้วก็จะมี Realme แต่ว่าแบรนด์เหล่านั้นนะผมอาจจะไม่ค่อยมีประสบการณ์นะครับแล้วก็มันยังมีอีกหลายรุ่นเลยนะครับที่ผมไม่ได้พูดไปเนาะอาจจะเป็นรุ่นที่ไม่ใช่รุ่นตัวท็อปพวก FE แบรนด์ต่างๆหรือว่าพวกที่มันอยู่ใน tier เดียวกับ Galaxy A อะไรพวกนี้ผมอาจจะไม่ค่อยมีประสบการณ์ด้านนี้ถ้าเกิดว่าใครมีประสบการณ์เนี่ยก็เพื่อนๆเนี่ยก็มาคอมเมนต์แชร์กันได้นะครับว่ารุ่นนี้รุ่นนั้นเนี่ยเปิดตัวช่วงไหนกันบ้างเผื่อจะเป็นประโยชน์ให้กับตัวผมแล้วก็อีกหลายๆคนนะครับในการ plan ซื้อมือถือรุ่นใหม่เนาะสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆอีกหลายคนเนาะจะได้ไม่ต้องมาพูดประโยคที่ว่ารู้งี้ไม่น่ารีบซื้อเลยนะครับเท่านี้ก็ สามารถ plan ได้แล้วเนาะถ้าเกิดว่าเรารู้ช่วงเปิดตัวของแต่ละแบรนด์นะครับ ก่อนจากกันไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ทีมงานในครั้งหน้าจะมีเรื่องอะไรดีๆมาฝากก็นั่นแหละครับอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ